พี่น้องชาวนาที่รักทุกท่านครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าขณะนี้เราปลูกข้าวออกมาจนล้นประเทศเลยฮะต้องส่งออกขายต่างประเทศราคาถูกๆปีหนึ่งเราส่งออกขายถึง หกถึงเจ็ด ล้านตันข้าวสารทำให้การรับซื้อข้าวเปลือกภายในประเทศก็ราคาถูกฮะที่ผ่านมาพี่น้องไม่มีทางเลือกอย่างอื่นบางรัฐบาลก็ต้องมาประกันรายได้บางรัฐบาลต้องมาจำนำวันนี้พรรคไทยภักดีเรามีทางออกให้กับพี่น้องชาวนาฮะเราจะให้พี่น้องชาวนามาลงทะเบียนปลูกหญ้าเนเปียภายใต้เทคนิคใหม่จะมีหลักประกันให้พี่น้องมีกำไรสูงถึงไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีฮะถามว่าเราจะเอาหญ้าเนเปียไปทำอะไรเราจะผลิตไฟฟ้าราคาถูกขายให้กับพี่น้องประชาชนหน่วยละ สองบาทห้าสิบ เท่านั้นฮะและเราจะมาผลิตแก๊สหุงต้มขายให้กับประชาชนกิโลละเจ็ดบาทและเราจะมาผลิตปุ๋ยยูเรียฮะขายให้กับพี่น้องเกษตรกรกระสอบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเรายังสามารถนำไปผลิตแก๊ส แอล เอ็น จี ผลิตแก๊ส ซี เอ็น จี และยังสามารถผลิตไฮโดรเจนผลิตแอมโมเนียเพื่ออุตสาหกรรมปิโตรเคมีและยังส่งออกไปยังต่างประเทศได้อนาคตเราจะเปลี่ยนประเทศของเราครับพี่น้องจากขายสินค้าเกษตรราคาถูกๆเราจะผลิตแค่เป็นคลังอาหารของโลกใครจะซื้อต้องมาขอซื้อของเราฮะและเราจะเปลี่ยนประเทศเป็นประเทศส่งออกพลังงานสะอาดครับพี่น้องนี่เป็นโอกาสที่ดีอนาคตที่ดีของพี่น้องเกษตรกรของเราเพราะเราจะไม่ต้องนำเข้าน้ำมันดิบไม่ต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติแต่มาซื้อวัตถุดิบคือหญ้าเนเปียจากพี่น้องเกษตรกรจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับพี่น้องเกษตรกรและประเทศไทยครั้งสำคัญเลยครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand